ตัวที่ไหนถุงขาวหรือมั้ง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนี่มาใส่ปุ๋ยกับตาจ่อยครับตาจ่อยใส่ออกมาแล้วนั่นเห็นแต่หัวขาวๆครับมึงทางรถพี่น้อง โอ้ย
เออเรียกล็อกมักเรียกล็อก
เถิด <laughs> เดี๋ยวปากเดี๋ยวปาก หลอกเขาก็จะว่า
อ่า
หลอกเอาไข่กับเจ้าว่าขาในปากอะครับตัวเนี้ย เออนี่ครับตาจ่อยครับ
พูดพูดกระดังมันเห็นว่าหุ่นละหุ่นละ ที่ใส่มือ
โอ้ไม่ใช่ฝ่าไฟพื้นหน่อยพอดีเลยเจ้เนี่ย
กับวงเพื่อนมันดีมันในรถน้ำกรดอันเลี้ยวนี้เด้อเลี้ยวซ้ายมึงนี้เด้อ
ครับผมมีรถน้ำก้นมาวะ
นี่ รถเก๋ง
ไปไปไปซะนะ รถน้ำก้นมาพี่น้องโอ้ยสติกับพ่อหัดมาฐาน
ไปไป
แก้ว
ไม่ เรียกลอกนะ
<laughs> นี่ครับดูถนนหนทางเข้ามาไปว่าเขาไปแกล้งของปานินท้องมังยี่เดี๋ยวไป
อันนี้ก่อนของมัน เอฟซีฟาร์ม
เออปานินท้องเอทีฟาร์มมาละอันเดียวกันตัว
อ่าอ่าอ่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหมนี่
อ่าตรงมัน เป็นอันถนนอันลาดยางอ่ะล่ะ
อ๋อถนนลาดยาง เราเราต้องเบียดขวาไหมตาจ่อยเนี่ย
อ่าเบียดทิ้งไว้ก็ได้บ่เบียดก็ได้ เที่ยวได้อยู่
มันเชิดหัวได้อยืนปะ
อืม
เบียดด้วยหรอกเดี๋ยวเบิ่งแล้วมัน มันแคบโพด
ตอนเรามา
เป็นถนนอันนี้แหละ พอดีเลย แล้วก็ไปไกลไหมตาจ่อยไม่ไกลดิแต่ว่าเขา
ไป มันมันยังมีป้ายอยู่ติดติดกับต้นไม้ว่า วาย วี วาย วี พี หรอก มันมีลูกศรตีอยู่
อืม มันต้องได้เบียดขวาดินะว่าซอยเลี้ยวบางเนี่ย
แมนแมนซ้อย เลี้ยวซ้ายอีกมันจะมี ต้องได้เบียดขวาจังหน่อย
เบียดขวาต้นมะขามแต่ตะเกามันอ่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต้นมะขาม ต้นหยังล่ะ
ต้นมะขามน่ะแต่กี้ผมได้มุดต้นมะขามอยู่เนี่ย เดี๋ยวนี้ผมได้มุดแล้วเพราะว่ามันเปลี่ยนแล้วตอนเนี้ย
อ่า
<laughs> ครับผมเอาเท่านี้แหละตาจ้อยขอบคุณครับเห็นแล้ว
อ่า
ครับผมครับ เบียดขวานะครับท่านผู้ชม ทางหน้าเป็นทางโค้งครับขอบคุณตาจ้อยครับ เดี๋ยวเขาไป สุดสุดทางเลยนะครับดู ดูทางมาเอาปุ๋ยครับ สุดจัดประหลัดบอกว่าสุดดอกพี่น้องซ้ำนี่หนึ่งมันยัง มันจะเลี้ยวได้อยู่อ่ะ นะครับ แต่ก่อนวิ่งเข้ามาแถวแถวนี้จะเป็นป่าหมดเลยนะครับนี่ เป็นป่านะครับ อันมาเลียนออกไปแค่เคี้ยไม่เคี้ยยังเต็มหัวรถเบิดเอารถ นะครับข้างๆนี่ก็เป็นคลองครับเป็นคลองแล้วก็เป็นนั่นต้นกล้วยขึ้น นะครับอันนี้อย่างเรียนรถบรรทุกรับสินค้า บริษัท วาย วี พี กรุณาติดต่อ เอาติดต่อนี่เดี๋ยวว่าได้ไปพุ่นเลยดิ เอาบัตรประชาชนไปกัน ไม่ลงนะบอกไว้ก่อน โอ้หุ่นรถเป็นมาใส่ป้ารถคันนี้งามดอก ของ วาย วี พี เอ้ยของอัน เอช พี Farm ตาจ้อยวางเห็ดอ่ะ
งับไปอีก พุ่งเข้าไปทางไหน สิลงไหม
แล้วเราก็มาจอดรอแบบเขานะครับ รถคันนี้คืองามเลยวะพี่น้องเดี๋ยวพาลงไปดูครับ แต่ก่อนลานจอดตรงนี้บ่มีนะครับลานจอดตรงนี้ไม่มีนะครับ นี่ครับรถทางชุมพร นากีกาครับ โอ้หิวข้าวเลยว่ะพี่น้อง กินข้าวเช้าคาบเดียว หน่อยๆนึงซ้ำ เดี๋ยวผมจะพูดไอ้นั่นให้ฟังนะครับ อันนี้ถอยครับ ถอยไปจอดข้างบนก่อน โอ้งานหนาเกลียดดีๆว่ะว่าซื้อซะเด้อ ผมไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับนี่ท่านผู้ชม กระจกหลอกตาบ่นี่แหมเนี่ยดูทางนี้นี่เสมอนะครับนี่เห็นป่ะ เสมอพวกเจ้าเบิ่งกระจกทางนี้ เนี่ย มันไม่เสมอครับ ก็เป็นน้ำข่อยจอดว่า มันเป็นแนวไหนเนี่ย กระจกหลอกตาแล้วนะ นี่ครับ แล้ววันนี้ก็เจ้าก็สิมาเอื้อน นะครับ นอนนอนนอนโอ้ยว่าได้ลงทำพี่น้อง วันนี้เอามามามาลุงมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เอ่อขึ้นเรียบร้อยนะครับนี่ ขึ้นแบบตาจ่อยเลยครับ ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ ถ่ายให้ดูตอนขึ้นนะครับย่านข้างในก็เจ้าไว้ถ่ายนะไม่ให้ถ่ายอยู่แล้วนะครับ มันเป็น เป็นสูตรเจ้าว่าคือยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ครับ ธรรมดาเอาแต่เชือกรัดก็ได้นะครับ เอาแต่เชือกมัดตึบตึบตึบนี่แล้วก็แล้วนะครับ ดึงหัวดึงท้ายแล้วพอนะครับแต่อันนี้ เชือกผมบ่มีนะครับแต่ซื้อแล้วล่ะมันไม่อยู่ผมเลยว่ากล้าใส่ นะครับเชือก เชือกก็มีอยู่ มันไม่อยู่เลยบ่ทันได้กล้าใส่ ถ้าใส่กับปูนครับ โอ้รถก็ได้ รถบ่ได้ล่างครับพี่น้องนะครับ ธรรมดาลูกหลังนี่น่าจะลังข้างไปเนาะ แต่บ่ลังก็ได้ดอกเพอผมผมหัดตึงๆไว้อยู่ นะครับรัดกดไว้อยู่ นะครับคงไม่มีปัญหาอะไร นี่ครับตะเวนอายุสูงอยู่ครับ เป็นลูกจัมโบ้นะครับท่านผู้ชมวางแบบน้ำตาลเลยครับ วางแบบน้ำตาลก็คือสามสิบสองจัมโบ้นะครับจัมโบ้ละตัน นะครับสุด วางอ่าหน้าฝนนะครับหน้าฝนก็ จะวางแบบตรงกลางอย่างนี้นะครับ ถ้า ถ้าเป็นหน้าร้อนก็ จะวางอีกแบบหนึ่งครับ เฉพาะผมนะผมผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะวางยังไงนะ แต่ผมถ้าถ้าเป็นหน้าฝนนี่ผมผมจะเอาแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไม่ได้ขังข้างบน นะครับแต่มันแหลมแหลมไว้สโลปไว้นะครับ ฝนครับแหลมไว้อีกแล้วฝนนะ นะครับบ้านบ้านนะ สุดยอด หลังไง นะครับนี่ มันจะได้เอ่อสโลปลง นะครับน้ำมันจะได้ไม่ขังครับโอ้ฝ่าห้องเราพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนออกแล้วกัน นะครับ ขาออกนะครับโรงงานก็อยู่นั่น เห็นหนึ่งแต่หลังคานะครับก็ตัวนี้เป็นลานจอดนะครับแต่ก่อนไม่มีหรอกตัวเนี้ย นะครับเข้าไปแออัดกันอยู่ข้างในนู่นแหละครับ แต่ตอนนี้ก็ โอ้มาตรฐานเกี่ยวนะครับ ยันเดี๋ยวฝนตกแล้วนะต้องเพชรดีๆก่อนพาไปวันเดียว นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนออกครับเจอกันช่วงช่วงขาออกนะครับขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จดี นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับไปไปกันเลยครับออกเดินทางครับผม ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยแตกเบิดอาบน้ำแล้วก็ได้ นี่ครับ มาดูทางออกกันครับ ว่าจะเป็นยังไง
มันแบบบอกกัน
นะครับ ก็ อืม ฝนก็จะตกครับพี่น้องนะครับ เคียวเคียวเคียวเสียงดังเลยลูก
อืมนี่นี่ มึงคนที่ตกมา
ลงมาแล้วครับ ถนนชันๆแบบนี้ระมัดระวังดีๆนะครับ บางที่นี่ลงเขาสั้นๆนี่เหยียบคาดนี่ไหลเลยดิพี่น้อง ผมได้ยินได้เพิ่นว่าหรอวะ ครับนี่ครับทางออกครับ เมื่อกี้ก็เข้ามาทางนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจบคลิปอยู่ที่ ถนนใหญ่แล้วกัน นะครับก็จะนานหน่อยนะครับคลิปนี้ นี่ครับมันคืองานมันไม่ได้มีแต่วิ่งวิ่งแต่ปูนนะครับ ก็บางทีก็มีงานแบบนี้เหมือนกันนะครับงานเหล็กงานปุ๋ยนะครับมันมันก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม แล้วแต่ว่าอ่าจะ ถูกใครหรือว่า จะท่วมจังหวะใครนะครับอันนี้ก็ ท่วมจังหวะผมนะครับก็ได้มานะครับ มันเป็นนี่โกดังนะครับชื่อโกดังโกดัง วาย วี พี นะครับ โรงงานใหญ่น่าจะอยู่ใส่บุผมบ่จักหรอก
มันมีหลายสาขา
มีรถบ่เลย
บอ ดวง
นี่ครับก็วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านนะครับเนี่ย ทางที่เราเป็นตะไคร้เจ้าวายอยู่ด้วยพี่น้อง ห้าสิบตันนะครับเนี่ยใส่ออกมาเนี่ย ห้าสิบตันหนึ่งร้อยสามสิบโลครับ ยังไม่รวมคนนะครับ อ่าผมก็แปดสิบนะครับ การแสดงห้าสิบ เป็นร้อย
การก็บอกคิว
เป็นร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็มาบวกอีกเมื่อกี้ร้อยสามสิบเป็นสองร้อยสองร้อยหกสิบนะครับไปเอาก๊าซเพิ่มอีก แปดสิบบาทน่าจะอยู่ประมาณห้าสิบตันสี่ร้อย นิดๆนะครับสี่ร้อยนิดๆ
เอาโบกับปาโบ
ในหมู่บ้านเราก็อย่าวิ่งแรงนะครับตอนนี้อยู่ลาดหลุมแก้วนะครับท่านผู้ชม อยู่ลาดหลุมแก้วครับ
นะคะสาม
นี่ครับ แม่ค้าขึ้นหน้าเขาเลยวะ
หนาแง่ไง
คนแขกเนี่ยเนาะ คนแขกแต่ว่าอ้วน แล้วก็เลี้ยว ขวานะครับเลี้ยวซ้ายไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> เลี้ยวซ้ายน่าจะลงท่งนะครับลงทง มีรถไหม
บอกดอก
เดี๋ยว
ดอกดอก
โอ้โห ยังไม่มานะครับไปเลยเลยครับเลย ฝั่งนู้นว่าไง
วาง
ฝั่งนู้นว่างนะครับเรามาดูกระจกหลังนะครับ ว่างวะ
วางวาง
ฝั่งข้างหน้า ดูข้างหน้ากับดูกระจกครับ
อย่างถูก
มันก็เลี้ยวได้อยู่แหละครับท่านผู้ชม มันก็พอดีแหละครับ พอดีกับวงเลี้ยวแต่ถ้า แต่ถ้ามีรถสวนมานะครับก็คือเราเรารถใหญ่เราต้องจอดให้เขานะครับ ต้องต้องต้องจอดครับ เพราะว่าเขากะรถใหญ่เนาะท่านผู้ชม จากสีวางเลย ที่จริงผิดนะครับนี่ ผิดว่าเอาถนนแบบนี้เอาหาสิบตันมาเรียนนะ ถนนหมู่บ้านเต็มที่ไม่ให้เกินยี่สิบตันหรอกผมว่า อันนี้มันมีน้ำหนักเนี่ยรถก็เข้ามาเอาหลายคันอยู่นะครับบ่แม่นแต่มีของผมนะ อย่าพากันดราม่าเด้อ <laughs> นะครับมันเป็นงาน <laughs> ให้ถือซะว่ามัน มันเป็นงานของเราครับ เมื่อกี้ก็แอบกับตาจ่อยอยู่ตรงนี้นะครับที่แรกๆนะครับเนี่ย ก็มีรถข้างหลังมาแล้วครับนะครับ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับท่านผู้ชม
ไอ้วะ
ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่
ไม่แข็ง
เดี๋ยวผมจอดไหนก็เจ้ากัน ให้ถือว่ามันเป็นกรรมของอา
เออไม่แก่
โอ้เขาได้เหยียบเส้นเหลืองพอดีข้างนู้นก็เหยียบเส้นขาวพอดีพี่น้อง นี่ฟอร์ดแห่งกว้างกว้างก็รถทอรถเท่าหุ่น ไปไม่ได้ครับเสาไฟ
กินนี่ก่อน กินเดี๋ยวมันจะหาย
เสาไฟครับต้องต้องแยกออกนิดนึงนะครับขากระจก มันก็หลบกันได้อยู่หรอกครับแต่ว่า เองเนี่ย เรามันรถหนักนะครับมันก็ต้องแบบ เกรงใจเจ้าถิ่นจากน้อยเองที่นะท่านผู้ชม จอดเลยแม่งออกเกียร์สามเลยมัน ออกตัวเกียร์สามเลย <laughs> นะครับนี่ครับถนนใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้าย ไปลาดหลุมแก้วนะครับก็คือ เลี้ยวซ้ายเข้าลาดหลุมแก้วอำเภอในตลาดนะครับถ้าเลี้ยวขวานะครับไปยูเทิร์นกลับไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งขวา ก็จะไปแยกนพวงศ์นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็พอจะนึกภาพออกนะครับ แยกนพวงศ์ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอบตอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ครับผม ก็ ถึงถนนใหญ่แล้วนะครับนี่ผมก็จะเลี้ยวซ้ายครับพี่น้อง โอ้ยรถผู้ใดวะ เฝ้าให้คันอื่นเขามาเขาเฝ้าเขาไปก่อน โอ้ยเขาเฝ้าออกไปก่อน นั่นนั่นนั่นเห็นปะ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมี คำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดไม่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ